สวัสดีครับทุกท่านขณะนี้ทุกท่านอยู่กับผมสนธยาแก้วขำนะครับผู้สื่อข่าวศูนย์ข่าว ThaiPBS ภาคใต้ขณะนี้ผมอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านคลองเตยในเขตเทศบาลเมืองคอหงจังหวัดสงขลานะครับบริเวณนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งหน่วยที่หนึ่งถึงสามของตำบลคอหงนะครับขณะนี้ในช่วงเช้าประชาชนมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักประชาชนหลายคนมาต่อแถวใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบจสงขลากันเลยทีเดียวนะครับทำให้บรรยากาศที่นี่เป็นไปด้วยความคึกคักแต่ในขณะเดียวกันจังหวัดสงขลาก็มีกระแสข่าวเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทำให้ที่นี่มีการกระแสต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเช่นกันมีวลีเด็ดที่ว่ากินเบ็ดแต่ไม่กินเหยื่อเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลานะครับในขณะเดียวกันกกตสงขลาก็เร่งสืบสวนเรื่องร้องเรียนสามเรื่องเกี่ยวกับเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีผู้สมัครนายกอบจมากถึงเก้าคนซึ่งถือว่ามากที่สุดของประเทศซึ่งวันนี้เราก็จะติดตามกันตลอดทั้งวันว่าการเลือกตั้งที่จังหวัดสงขลาท้ายที่สุดแล้วเสียงของประชาชนจะเลือกใครเป็นนายกอบจสงขลาให้เข้าไปบริหารงบประมาณการพัฒนาในแต่ละปีเกือบ สองพัน ล้านบาทซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดสงขลาครับ